แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาเปิด สิบสาม สวัสดิการผู้สูงอายุที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ทั้งยืมเงินไร้ดอกเบี้ย ทุนปรับปรุงบ้านสูงถึง สี่หมื่น บาทเลยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น ห้า สามย่านมิตรทาวน์เครือมติชนนะคะ ร่วมกับองค์กรและหน่วยงานพันธมิตรสุขภาพทั้งภาครัฐและ เอกชนจัดงาน Thailand Health Care สองพันยี่สิบสี่ เกษียณสโมสร ชวนตรวจสุขภาพฟรี สามสิบ โรงพยาบาลชั้นนำ จัดเต็ม หก โซน จัดเต็ม หก โซนเด่น สี่ ไฮไลท์เพื่อสุขภาพ เพื่อฉลองครบรอบปีที่ สิบหก งานแฟร์สุขภาพอันดับหนึ่งของประเทศ ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะ ทั้งนี้ในงานนะคะ มีกิจกรรม Special Talk หัวข้อสิทธิขั้นพื้นฐานที่ผู้สูงอายุต้องรู้โดยกรมกิจการผู้สูงอายุหรือพศ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ โดยนางสาวกอบกุลกว่างชวนผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุได้พูดถึงสถานการณ์ผู้สูงอายุในประเทศไทย มีประชากรทั้งหมดรวม หกสิบห้า ล้านคน แต่มีผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งถือเป็นสูงอายุมากกว่า สิบสาม ล้านคน คิดเป็นร้อยละยี่สิบ ของประชากรทั้งหมด ดังนั้นไทยจึงเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสมบูรณ์ แต่จากการคาดการณ์พบว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดนะคะ ที่มีอัตราผู้สูงอายุมากกว่าร้อยละยี่สิบแปด ของประชากร ขณะที่จำนวนเด็กเกิดใหม่น้อยลงเฉลี่ยปีละ ห้าแสน คน ส่งผลให้มีวัยแรงงานน้อยลงเรื่อยๆ ทั้งนี้ในอนาคต ทั้งนี้ในอนาคตไทยจะพบผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่ง ล้านคน แต่มีเด็กเกิดใหม่เพียงครึ่งเดียวนะคะ ในขณะที่สิทธิและสวัสดิการผู้สูงอายุตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในมาตรา สิบเอ็ด ได้กำหนดให้ผู้สูงอายุมีสิทธิได้รับการคุ้มครอง การส่งเสริมและการสนับสนุนในด้านต่างๆ รวม สิบสาม เรื่อง ซึ่งแอดเคยอัปเดตไปแล้วประมาณ สอง ครั้งนะคะ ซึ่งแต่ละข้อก็จะมีเงื่อนไขภายใต้ระเบียบต่างๆ ดังนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่ง การบริหารทาง เรื่องที่หนึ่ง การบริการทางการแพทย์เพื่อให้มีช่องทางเฉพาะ อำนวยความสะดวกให้รวดเร็วให้ผู้สูงอายุ เรื่องที่สอง การศึกษา การศาสนาและข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนะคะ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างต่อเนื่อง จึงมีการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุที่มีประมาณ สองพัน แห่งทั่วประเทศ เรื่องที่สาม การประกอบอาชีพและฝึกอาชีพที่เหมาะสม โดยทางกรมกิจการผู้สูงอายุมีความร่วมมือกับหน่วยงานในการสร้างอาชีพให้ผู้สูงอายุ เพื่อให้คนเกษียณได้ใช้ประสบการณ์ทำงานต่อ โดยมีความร่วมมือจากเอกชนด้วยนะคะ ซึ่งทางบริษัทจะต้องออกแบบการทำงานให้เหมาะสมกับสุขภาพและความสามารถของผู้สูงอายุ สิ่งที่สำคัญก็คือกองทุนผู้สูงอายุที่ตั้งขึ้น เพื่อให้ผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป สามารถกู้ยืมเงินโดยไม่มีดอกเบี้ย โดยแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ให้บริการกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพสำหรับรายบุคคลไม่เกิน สามหมื่น บาท รายกลุ่มที่ไม่น้อยกว่า ห้า คนวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และ สอง สนับสนุนเงินอุดหนุนโครงการ ให้ชมรมองค์กรและเครือข่ายด้านผู้สูงอายุ โครงการขนาดเล็กวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ขนาดกลางไม่เกิน สามแสน บาท และขนาดใหญ่วงเงินเกิน สามแสน บาทขึ้นไป ซึ่งสามารถไปขอใช้บริการได้ ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อที่กองทุนผู้สูงอายุ บริเวณสถานสงเคราะห์เด็กหญิง บ้านราชวิถี ส่วนต่างจังหวัดติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ เรื่องที่สี่ก็คือการพัฒนาตนเองและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม การรวมกลุ่มในลักษณะเครือข่ายหรือชุมชนนะคะ เรื่องที่ห้า การอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในอาคารสถานที่ยานพาหนะหรือบริการสาธารณะอื่นๆ ซึ่งส่วนนี้ผู้สูงอายุมีฐานะยากจน สามารถขอรับบริการปรับสภาพสิ่งแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวกได้นะคะ เช่นปรับปรุงบ้าน โดยรัฐบาลมีงบประมาณให้ในการปรับปรุงหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาท เพื่อซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมแซมและปรับปรุงบ้านเช่นเดียวกับผู้พิการ ซึ่งใครที่พบเห็นสามารถติดต่อขอรับการสนับสนุนดังกล่าว โดยมีเงื่อนไขก็คือผู้สูงอายุจะต้องมีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่นะคะ หรือถ้าเป็นการอาศัยอยู่ในบ้านญาติสามารถให้เจ้าของกรรมสิทธิ์อนุญาตดำเนินการได้ เรื่องที่หก การช่วยเหลือด้านค่าโดยสารยานพาหนะตามความเหมาะสม เรื่องที่เจ็ด การยกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวของรัฐ นอกจากนั้นยังได้รับความสนับสนุนจากภาคเอกชน ในสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งที่ให้ผู้สูงอายุสามารถเข้าชมได้ฟรี เรื่องที่แปดนะคะ การจ่ายเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ซึ่งปัจจุบันยังเป็นการจ่ายตามขั้นบันไดตามอายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับสูงสุดที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ส่วนนโยบายจ่าย หนึ่งพัน บาททั่วหน้า ยังอยู่ในส่วนของการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะคะ เรื่องที่เก้านะคะ การสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีจำนวน สามพัน บาท โดยต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น เรื่องที่สิบ การจัดหาที่พักอาศัย อาหารและเครื่องนุ่งห่ม ให้ตามความจำเป็นอย่างทั่วถึง เรื่องที่ สิบเอ็ด นะคะ การให้คำแนะนำปรึกษาดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องในทางคดี หรือในทางการแก้ไขปัญหาครอบครัว เรื่องที่ สิบสอง การช่วยเหลือผู้สูงอายุซึ่งได้รับอันตรายจากการถูกทารุณกรรม หรือถูกแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย หรือถูกทอดทิ้ง และท้ายสุดเรื่องที่ สิบสาม เรื่องอื่นๆตามที่คณะกรรมการประกาศนะคะ อัปเดตสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เปิด สิบสาม สวัสดิการผู้สูงอายุที่ทุกคนต้องรู้นะคะ ทั้งให้ยืมเงินไร้ดอกเบี้ย ทุนปรับปรุงบ้านสูงถึง 40,000 บาทนะคะ เช็คเงื่อนไขเบื้องต้นคร่าวๆนะคะ อัปเดต สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด